สวัสดีค่ะ วันนี้มาลองทำแพนเค้กกับเครื่องทำแพนเค้กจิ๋วกันนะคะ เราเตรียมแป้งนะคะ เป็นแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปค่ะ แล้วเราก็จะมีส่วนผสมต่างๆนะคะ มีช็อกโกแลตชิพ มีแยมสตรอเบอรี่นะคะ เรามาลองทำกันเลยนะคะ กับเครื่องแพนเค้กจิ๋วกัน หน้าตาน่ารักไหมคะ สั่งมาจาก Shopee นะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยเนาะ มาลองให้เด็กๆทำกันได้ค่ะ เริ่มทำกันแล้วนะคะอิงฟ้าเอาแป้งแพนเค้กใส่ลงไปเลยนะคะ เราใส่ลงไปในพิมพ์แพนเค้กพอประมาณนะคะ นี่สองคนพี่น้องช่วยกันทำค่ะ จะยุ่งๆน่าดูเลยค่ะเนี่ยค่อยๆใส่นะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะเครื่องทำแพนเค้กนะคะ น้องอิงฟ้าใส่ไปแล้วนะคะ พอเต็มพิมพ์เราโรยช็อกโกแลตชิพลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ สักครู่ได้แล้วนะคะแพนเค้กของเราสุกแล้วนะคะ หน้าตาน่ากินมากนะคะ ต่อไปน้องอิงฟ้าเขาจะเอาไปลองแต่งหน้ากันค่ะนี่โรยช็อกโกแลตชิพไปแล้วโรยสตรอเบอรี่ แล้วก็แยมช็อกโกแลตลงไปค่ะ นี่นะคะ ต่อไปน้องอลิสก็จะทำบ้างค่ะน้องอลิสโรย sprinkle ค่ะ แล้วก็แยมสตรอเบอรี่ค่ะลงไปนะคะ ใครชอบมากน้อยแค่ไหนก็ใส่ตามใจเลยนะคะแพนเค้กน่ากินน่ากินนะคะสำหรับฝีมือเด็กๆนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม